กราบสวัสดีแม่พ่อใจดีใจบุญนะคะ วันนี้ก็ตอนเช้านะคะ วันนี้นะคะ ตอนเช้าๆวันอังคารนะคะ เจอกับแม่เจ้าคุณของพวกเรานะคะ พังแม่เจ้าคุณนะคะ วันนี้นะคะ พังแม่เจ้าคุณเรานะคะ ได้มาอาบน้ำนะคะ กับพ่อควานเรานะคะ พ่อควานพามาอาบน้ำแต่เช้าเลยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ทุกๆคะแนนทุกๆกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาให้นะคะ พังแม่เจ้าคุณพังแม่มะลินะคะ ได้ทานผลไม้หวานๆนะคะ ก่อนนอนนะคะ รูปร่างอ้วนท้วนสมบูรณ์นะคะ คุณแม่จ๋ากราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอให้ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ แม่พ่อจ๋าช่องเล็กๆของพวกเรานะคะ ช้างชราสองเชือกนะคะ พังแม่เจ้าคุณกับพังแม่มะลินะคะ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ต่อไปก็จะได้ไปพบกับแม่มะลิของพวกเรานะคะ ได้ทานส่วนแบ่งกันนะคะ เป็นพระคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเอาแม่เจ้าคุณเรานะคะ ไปกินหญ้านะคะหญ้าอ่อนๆนะคะ ที่พวกควานเราตัดนะคะ ขอบพระคุณมากๆ <laughs> อยู่กับตานะคะ ตาพามาอาบน้ำแต่เช้าเลยนะคะ มาตั้งสองเชือกแล้วนะคะ แม่มะลิอาบเสร็จแล้วนะคะ ดูแม่เจ้าคุณนะคะโบกไม้โบกมือนะคะ จะขอกินแล้วนะคะ แม่จ๋าจะขอกินแล้วนะคะ คุณตาพามาอาบน้ำแต่เช้าตรู่เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ดูแอคแอคใส่ยายนะคะ <laughs> ยืนเท่ๆใส่ยายนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณในความเมตตานะคะ แม่พ่อจ๋าสำหรับทุกๆกำลังใจทุกๆคะแนนนะคะ ที่เติมเข้ามาให้นะคะช่องเล็กๆของพวกเรานะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ พาไปแล้วนะคะพาไปอยู่ใกล้ๆกับแม่มะลินะคะ แม่มะลิเรานะคะ ยืนแอคท่ารอคะแนนนะคะ รอส่วนแบ่งนะคะโทษทีนะคะ รอส่วนแบ่งนะคะ ที่ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเมตตาเข้ามาให้นะคะ ดูนะคะ เห็นพ่อกวานมานะคะ จะไม่กินหญ้าแล้วนะคะ รอกินผลไม้นะคะ แม่พ่อจ๋าขอบคุณนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ กราบขอบพระคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะ ที่เมตตาช่องเล็กๆของพวกเรานะคะ ช้างชราสองเชือกนะคะ พังแม่เจ้าคุณกับพังแม่มะลินะคะ ต่อไปนะคะพ่อควานเรานะคะจะเอาส่วนแบ่งมาให้แม่มะลิก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ แม่มะลิหิวแล้วนะคะ เอาส่วนแบ่งให้แม่มะลิก่อนเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ร่ำรวยเงินทองโชคลาภก้อนโตๆนะคะ สาธุสาธุนะคะ สุขภาพกายแข็งแรงนะคะ แม่พ่อจ๋าขอให้คุณพระนะคะ คุ้มครองทุกท่านทั้งครอบครัวด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ช่องเล็กๆของพวกเราตายายด้วยนะคะ ช่องพังแม่เจ้าคุณกับพังแม่มะลินะคะ ช่องใหม่นะคะต่อจากช่องเมษาลำซิ่งนะคะ แม่พ่อจ๋าขอบพระคุณมากๆนะคะ กราบขอบพระคุณในความเมตตานะคะเอาผลไม้มาก่อนจ้ะ คลิปมันถ่ายยาวบ่ได้ ดูไปก่อน ดูพ่อควานเรา อ้าว ได้ทานหญ้าแล้ว แม่เจ้าคุณเรานะคะ ดูแม่เจ้าคุณกินหญ้านะคะ เจ้าคุณกินหญ้าแล้ว <laughs> แม่มะลิก็โยกใส่นะคะ อยากจะทานหญ้านะคะ แม่มะลินะคะ อยากจะทานหญ้านะคะ เดี๋ยวได้ทานนะคะ เดี๋ยวได้ทานส่วนแบ่งนะคะ ทานส่วนแบ่งเมื่อคืนนี้นะคะ ขอบพระคุณมากๆ เลยนะคะ กราบขอบพระคุณในความเมตตานะคะ ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ เจริญรุ่งเรืองนะคะ รุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะคะ แม่พ่อจ๋า เดี๋ยวแม่มะลินะคะ ได้ทานผลไม้แล้วนะคะ ผลไม้ส่วนแบ่งเมื่อคืนนี้นะคะ คะแนนของผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะ เต็มตะกร้านะคะ เมื่อคืนก็ไม่หมดนะคะ เหลือเยอะมากๆ เลยนะคะ ฝากผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ได้ทานแล้วนะคะ ส่วนแบ่งของแม่มะลินะคะ ขอบพระคุณมากๆ เลยนะคะ แม่พ่อจ๋า ขอให้แม่พ่อใจดีใจบุญทุกท่านนะคะ พบแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตนะคะ ขอให้รุ่งๆ เรืองๆ นะคะ สาธุ สาธุนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่ควานก็จะขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ